รถ Subaru XV เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Subaru เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นค่ะ คอมแอร์มีเสียงดัง
หมดแล้ว
นี่คือเสียงการทำงานของคอมแอร์ก็ลูกค้ารถเสียอยู่ ที่ฮอดค่ะ ช่างที่ฮอดจัดการดัดแปลงตัวชุดพัดแอร์ใส่ให้
เดี๋ยวลองปิดแอร์
เดี๋ยวเราจะลองปิดแอร์ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์เสียงเงียบ เปิดแอร์ค่ะ แอร์คอมมีเสียงดัง ปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ ค่าการทำงานด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 200 ค่ะ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ 19 องศา อุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องยนต์อยู่ที่ 40 องศาค่ะ ภายนอกก็จะเจอสายจากตู้เข้าคอมมีคราบรั่วซึมค่ะ รถผ่านการใช้งาน 193066 หรือ 193,066 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวจัดการเติมน้ำยาแอร์ test ระบบค่ะ
ทำแล้ว
ก็นี่มันจะทำที่เท่าไหร่อ่ะ
ช่างเร่งเครื่องขึ้นมาที่ 275 พัดลม speed 2 สั่งงานค่ะ
275 โหขยายไปอีก100 PSI 225
ตอนนี้พัดลมทำงาน speed 1ค่ะ ค่ะ ความร้อนขึ้นที่ 250 พอค่าความร้อนขึ้นที่ 275 เสียงพัดลม speed 2 ทำงานปกตินะคะ พัดลม speed 2 ต้องทำงานที่ 225 ค่ะ ไม่ควรเกินเที่ยงวัน อุณหภูมิภายในรถลงมาได้อยู่ที่ 12 องศา คอมแอร์ตัดที่ 11 องศาค่ะ คอมทำงาน เติมน้ำยาแอร์เข้าในระบบ 2 ขีดค่ะ ความร้อนขึ้นมาที่ 250 ค่ะ ภายในคอมมีเสียงดังค่ะ
เติมไอ้พวกไดลมที่ห้องแอร์
คอมตัดที่ 11 องศาค่ะ คอมทำงาน ช่างจัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมค่ะ
มันตัดสินใจง่าย เปลี่ยนปุ๊บแล้วอย่างอื่นไม่ทำสักอย่าง
มีน้ำมันคอมออกมาน้อย
ก็เยอะ
วันหลังมันก็พาเจ๊งอีก
แต่มัน มีล่าสุดที่ยกระบบไป ยกระบบวันนั้นมัน
ช่างจัดการถอดตู้แอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ ตู้แอร์ก็มีการเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นสภาพกรองแอร์ค่ะ นี่จะเป็นตัวหางเทอร์โม ตัวหางเทอร์โมก็มีตัวเสียบมาแค่1ตัว ปกติต้องมีตัวเล็กอีก1ตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวช่างจัดการนำตู้แอร์ไปเช็ครั่ว และถ้าไม่รั่วก็เดี๋ยวจัดการล้างระบบค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพไดเออร์ค่ะ ที่ดึงออกมาจากกระบอกข้างๆแผงแอร์ นี่ก็ผ่านการใช้งานมา 190,000 กว่าโลค่ะ สภาพไดเออร์ดำมากๆค่ะ มากๆค่ะ ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงแอร์ค่ะ
อืม
ก็น้ำแรกที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆค่ะ แล้วก็สีดำๆที่กระเด็นออกมานี่ก็คือตัวไดเออร์ที่กรองไม่ได้แล้วนะคะ ที่ติดอยู่ในกระบอกค่ะ ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงแอร์ออกมาใสสะอาดค่ะ ทางจัดการล้างระบบภายในตู้แอร์ค่ะ
ยังไม่ออกแป๊บนึง เย็นนะ
ล้างระบบภายในตู้แอร์น้ำแรกที่ออกมาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเศษสีดำๆหลุดออกมาด้วย ช่างจัดการล้างระบบภายในตู้แอร์ให้ออกมาใสสะอาดค่ะ ล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์แป๊บน้ำยาแอร์ค่ะ
ได้ยินแล้วแม็กเออร์หน้าเลยอ่ะ มันลงหันได้จริงว่ะ
เดี๋ยวก่อน นะไอ้จิ๊ก
ช่างจัดการล้างชุดสายน้ำยาแอร์ภายนอกค่ะ ช่างจัดการเป่าฝุ่นความสะอาดแผงหม้อน้ำให้ค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ Subaru XV ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Expansion Valve ที่ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก หมื่นโลค่ะ ตัวสวิตช์ pressure สั่งงานพัดลม speed 2พร้อมกับเปลี่ยน dryer ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 30,000 โลค่ะ และเปลี่ยนลูกยาง O-ring ทุกข้อต่อของระบบแอร์ใหม่ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ค่ะ เติมน้ำมันคอมพร้อม UV และคันนี้มีล้างระบบภายในตู้ ภายในแผง ภายในชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะ ก็จะได้คำนวณน้ำมันคอมใหม่ตามสเปคที่สติกเกอร์ติดไว้ที่ก้นคอมค่ะ ภายในรถก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้ 1 ชิ้นค่ะ กรองแอร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter สามารถกรองฝุ่น PM ฝุ่นละอองขนาดเล็ก 2.5 ได้ดีค่ะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Subaru XV คันนี้ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์หลังจากล้างระบบภายในเสร็จเรียบร้อยก็จัดการเปลี่ยนไส้กรอง dryer ใหม่ค่ะ ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ภายนอกแล้วเดี๋ยวนำไปเช็ครั่วค่ะ เปลือกตู้แอร์บางส่วนที่ถอดออกมาก็จัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้ค่ะ คอมแอร์ของรถซูบารุตอนนี้ช่างจัดการใส่น้ำมันคอมใหม่เข้าไปในคอม แล้วก็ไล่น้ำมันคอมเก่าๆออกมาค่ะ
เฮ้ยของเขามีนะ
หลังจากช่างคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเรียบร้อยก็เดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมให้ใหม่พร้อมกับ
มีสอง
UV ค่ะ เช็ครั่วแผงแอร์ตู้แอร์ของรถ Subaru XV ค่ะ หลังจากที่ล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอก แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถได้ค่ะ ถอดตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วล้างระบบภายในตู้เปลี่ยนอะไหล่นะคะ ก็จัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้ค่ะ ตรงช่องลมวนภายนอกเข้าในรถ ก็ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้าในรถได้ปกติค่ะ ตัวนี้จะติดเป็นตะแกรงกันสิ่งต่างๆเข้าในรถให้ก่อนค่ะ ให้ช่างจัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์นะคะช่างจัดการล้างความสะอาดดินที่เกาะออกให้เรียบร้อยและเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวประกอบลงรถค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์1เส้นค่ะก็คือสายน้ำยาแอร์จากตู้เข้าคอมสายเส้นใหญ่ที่มีคราบรั่วซึมชัดเจนค่ะก็คือเส้นด้านบนด้านหลังก็จะเป็นเส้นใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะเดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ รถ Subaru XV เสร็จเรียบร้อยค่ะคันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่น คันนี้ก็จะมีถอดแผงแอร์ด้านหน้าออกมาล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วจัดการเปลี่ยน dryer ใหม่ให้1อันค่ะพร้อมกับประกอบแผงแอร์ลงรถเปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อของระบบแอร์ให้ใหม่ค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม ใช้น้ำมันคอม ว่าล้างภายใน ออกมาให้หมดค่ะก็เติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับ UV เสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบค่ะ ก็เงียบกว่าก่อนที่เข้ามาซ่อมคอมแอร์ตัด คอมแอร์ทำงานคอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ คอมตัด คอมทำงาน ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์มีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์จากตู้เข้าคอมใหม่ให้1เส้นค่ะในส่วนของสายกลางจากคอมไปแผงและแป๊บน้ำยาแอร์จัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้ค่ะเพื่อเคลียร์น้ำมันคอมที่ค้างภายในสายออกให้ เดินเบาค่ะการทำงานด้าน low อยู่ที่20 high อยู่ที่175ระบบความร้อนแอร์ไม่สูงค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติอุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่7องศาอุณหภูมิรอบๆอยู่ที่32องศา คอมตัดเข็มด้าน low ดีดขึ้นเข็มด้าน high ดีดลงคอมทำงานเข็มด้าน low ดีดลงด้าน high ดีดขึ้นค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติ test พัดลม speed 2ค่ะ
เนี่ย อืม
ค่าความร้อนขึ้นที่ 230 เสียงพัดลม speed 2ทำงานค่ะ ถือว่าค่าความร้อนไม่เกิน 250 หรือว่าไม่เกินเที่ยงวันค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ก่อนซ่อมนะคะ ค่าพัดลม speed 2ทำงานที่ 275 ค่ะ เสียงคอมแอร์หลังจากที่สตาร์ทรถทิ้งไว้นานๆ หัวคอมแอร์ก็ยังมีเสียงดังอยู่เล็กน้อยค่ะ แต่ก็ดีกว่าก่อนถอดซ่อมก่อนถอดถ่ายน้ำมันคอมค่ะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์นี่คือเสียงเครื่องยนต์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์คอมแอร์มีเสียงดังนิดหน่อยค่ะ ปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ ในส่วนของภายในรถก็จะมีถอดตู้แอร์ออกมา เช็ครั่ว ไม่รั่วจัดการล้างระบบภายใน ล้างความสะอาดภายนอก เปลี่ยน Expansion Valve ใหม่ให้ 1 ตัว พร้อมกับกรองแอร์ใหม่ให้ 1 ชิ้นค่ะ จัดการประกอบตู้ลงรถ ช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้ให้ด้วยค่ะ ภายในรถตอนนี้ปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุดเปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ 3 ขีดค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 7 องศา อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารอยู่ที่ 23 องศาค่ะ โหลดเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จตอน 15:20 น.อุณหภูมิหน้าปัดรายงานมาที่ 28 องศาค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมก็ได้อยู่ที่ 7 องศา ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ